ว้าว
อ่ะ ไป
ยอดนะ อ่ะ
ร้านนี้เนาะ
โอเคเดี๋ยวร้านนี้เลยนะ
ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองแบบโหที่นี่สบายเนาะ
เฮ้ยชอบชอบ
เออ
เพิ่งเคยมาปั่นที่นี่เหมือนกันสมัยอยู่เมืองนอกนะ ตอนไปปั่นนะก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง
เย็นๆใช่ไหมเย็น
จะเย็นๆก็
เอออากาศคงจะอีกแบบนึงเนาะ
จะชิลไปอีกแบบหนึ่งต้องไปปั่นกันซะหน่อย
ๆอืม
โอ้อยากเรียนเมืองนอกถามเฮียโจเลย
เออเออเออ
เฮียเพิ่งกลับมามีอะไรแนะนำน้องไหมเนี่ย
อ๋อเออเออ ไม่ก็คิดอยู่ไงว่าอยากไปเรียนเมืองนอกแล้วก็ตอนนี้ก็
ใช่ใช่
วางแผนอยู่ตอนเนี้ยก็ได้แบบติดต่อเออหาข้อมูลมหาวิทยาลัยอะไรหมดแล้วแหละแต่ว่าแบบมันมีปัญหาอยู่ไงคือเรื่องแบบเงินทุนก็มันเยอะอะไปเรียนต่อต่างประเทศใช้เงินเยอะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ แล้วทำไมไม่ขอสินเชื่อ
เออ
เออไม่ได้ไม่เคยคิดอะ
เออใช่
มีเดี๋ยวนี้เขามี
ไม่รู้เหมือนกัน
สินเชื่อเพื่อการศึกษาต่อต่างประเทศ
อือหือ
สมัยพี่ไปนะพี่ก็ต้องใช้เหมือนกัน
อ๋อโจก็
เหรอ
แต่ตอน
ขอสินเชื่อไปเหรอะคะ
นั้นใช้สินเชื่อเพื่อการศึกษาต่อต่างประเทศที่กรุงไทย
ขอที่ไหนอะ อ๋อทางกรุงไทย
ธนาคารกรุงไทย
ใช่ใช่เขา
อืม
ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามี
อืมอืม
เสร็จปรากฏว่ามีคนแนะนำพี่ก็เลยไปติดต่อที่สาขา
อือหือ
อืมอืม
อืม
คือแบบประทับใจตรงที่เขา
เหรอ
อนุมัติเร็ว
ยังไงอะ อืม
ดอกเบี้ยถูกแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะปู่
อืม
ถ้าปู่ไปอยู่เมืองนอกปู่จะรู้ว่า ไอ้เรื่องการโอนเงินระหว่างประเทศ
อืม
มันต้องให้มืออาชีพดำเนินการเท่านั้น
อ๋อเออเออนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันว่าแบบต้องทางไง
เฮ้ย เออได้ความรู้ใหม่นะ
และอีกเรื่องหนึ่งนะ
เออ
ตอนมาอยู่ที่นู่นนะ
อืม
งานเข้าครับ
เออทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เงินหาย
อ้าวแล้วทำ
เฮ้ย
เงินสดหาย
ไงอ่ะ
เอ้า
เออแล้วทำไงตอนนั้น
เรื่องใหญ่นะ
อยากรู้ไหมทำยังไง
เออทำไง
ปรากฏว่า พี่มีบัตรไป
เออ
เป็นบัตรเดบิตของธนาคารกรุงไทย
อ๋อ
บัตรเดบิต
เออ
ช่วยชีวิตไว้
เออไงเอาไปกดเงินอย่างเงี้ยเหรอ
รูดซื้อสินค้าและบริการได้
อ๋อไปรูดซื้อกันเลยอืม
ไม่งั้นงานเข้าครับพี่น้องครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะบัตรเดบิตนี่แบบสามารถใช้ต่างประเทศได้เลยเหรอนี่
อ๋อ ทั่ว
ได้
เป็นความรู้ใหม่
ทั่วโลกเลยไหมทั่ว
ใช่
ไม่ใช่เครดิตนะ
โลกเลยไหม
ใช่บัตรเดบิตนี่แหละของธนาคารกรุงไทยและที่สำคัญ
เดบิต เฮ้ย
มาเช็คบิลตอนสิ้นเดือน
อืม เป็นไงอ่ะทำไมมันมีอะ
rate ถูกมาก
อ๋อ
Amazing ไหมล่ะ ก็อย่างที่บอกอย่าลืมไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะ
เออเฮ้ยนี่มาถึงแล้วนี่
แล้วแหม่มไปไหนอะ
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
อ่าโอเคหนึ่งสอง เออเดี๋ยวพี่โจช่วยพาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมให้หน่อยสิ
เออ
อืม
งั้นเราไปเลยไหม
ไป